สวัสดีค่ะ พบกับสมอเพจเดี๋ยวนี้นำเสนอในช่องรถกระบะมือสอง วันนี้นะเอาตัวเด็ดมาให้เลย รถหน่วยงานหมดสัญญาค่ะลูกค้าค่ะ คันนี้เป็นตัว Revo Double Cab สองจุดสี่ Entry Gear Auto คันนี้นะมาแค่ตัวรถไม่พอ ออปชั่นดี ออปชั่นเต็มค่ะ คันนี้ตัวยกสูงมาแล้วมาพร้อมหลังคาแคลิบอยแบบนี้เลย ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย รถหน่วยงานหมดสัญญาค่ะ สีบรอนซ์เงินสวยกริบบอกเลยสภาพรถนี่รู้เลยว่ารถไม่ได้จอดตากแดดแน่เลย เป็นของบริษัทรถเช่าบริษัท ดังแห่งหนึ่งละกันอ่ะต้องบอกนี้ค่ะ รถดีประวัติศูนย์ค่ะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเลยสำหรับตัว Revo ตัว Double Cab สองจุดสี่ Entry Gear Auto พร้อมหลังคาคลิบอย หลังคาคลิบอยยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะ บอกเลย คันนี้สวยสวยกริบราคาดีด้วยค่ะ ใครเล็งใครหาอยู่อยากได้รถไปใช้ในหน่วยงานหรือว่าในธุรกิจเข้าสวนหรือเอาไปใช้งานนะ บอกเลยคันนี้ค่ะ คุ้มค่าราคาดี ปี ยี่สิบ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้บอกเลยว่าราคาดีไม่พอค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้สโมยังจัดให้อยู่ อยากได้โปรพิเศษเสร็จทักหาได้เลยค่ะ ดูกันให้จบท้ายคลิปสนใจคอมเมนต์หรือโทรหากันมาได้เลยนะคะ คันนี้บอกเลยสวยกริบห้ามพลาดดูให้จบนะสำหรับด้านในบอกเลยค่ะ สภาพดีสวยกริบปี ยี่สิบ ด้านในของตัว Entry นะ เป็นเกียร์กุญแจไขมาแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็คันนี้ยกสูงได้พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ เชื่อมต่อรับสายวางสายได้ ตอนนี้เป็นเรือนไมล์นะ เรือนไมล์มาตรวัดก็เป็นตัวปกติแบบนี้เลย ในส่วนของหน้าจอค่ะ หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบนี้เลย แอร์เป็นแอร์ปรับแบบนี้ เกียร์ออโต้ค่ะ โหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode ตัว Entry ยกสูงตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะ อันนี้เบาะผ้าทางโรงงานค่ะ แอร์แบ็กมีมาให้อยู่ สาม จุดเลย มาดูกระบะตอนหลังกันบ้างสำหรับ สี่ ประตูยกสูงอันนี้คือขึ้นลงง่ายสะดวกสบายมีที่จับมาแล้วเรียบร้อย ด้านหลังกว้างขวางค่ะ แล้วก็ออปชั่นสี่ประตูมันดีที่ว่า สมมติ เราจะใส่ของด้านในก็สามารถใส่และยกได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะคล้องแบบนี้เลยสี่ประตูที่ออปชั่นดีออปชั่นครบค่ะ รถหน่วยงานหมดสัญญา คันนี้เป็นเบาะผ้าละด้านหลังแบบนี้เลย แล้วนี่มีที่วางแก้วแบบนี้ด้วยอึ๊บ นี่สมมตินั่งสองท่าน วางแก้ววางแขนได้สะดวกสบายค่ะ ออปชั่นดีๆค่ะสำหรับคันนี้เลย Toyota Entry Gear Auto คันนี้ สี่ ประตูฟังก์ชันคือครบเลย รถหน่วยงานหมดสัญญาสีบรอนซ์เงินสภาพสวยกริบลูกค้าค่ะเพิ่งเข้ามาสมูบอลแนะนำเลยนะว่าจะเทไวเลย เป็นรถเน้นใช้งาน รถใช้แบบชิลๆสบายงานส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราคาดี ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้าค่ะ ราคาดีขนาดนี้ค่ะ สนใจทักหาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูรถจริงทักหาได้ เดี๋ยวส่ง location ให้ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะ ถ้าลูกค้าท่านใดยังแบบไม่แน่ใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ รับเทิร์นรถให้ราคาดีแบบนี้เลยเบาะผ้าเดิมๆจากทางโรงงาน อันนี้เพิ่งเข้ามาละก็เอามาไลฟ์โชว์เนาะสำหรับท่านใดที่อยากได้ออปชั่นอยากได้รูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ ตัวนี้มี cool box มาให้เรียบร้อยนะ cool box ก็จะเป็นตัวแช่นี่แหละ เชื่อมต่อจากตัวช่องแอร์ แล้วก็มี book คู่มือค่ะคันนี้ยังอยู่ครบเลยอ่ะมาให้ดูเจ้าของเก่าซิ เจ้าของเก่าเป็นของบริษัทเช่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่มากๆเลย บริษัทนี้นะบอกเลยว่าให้เช่าแบบรถหน่วยงานรถฟรีค่ะ ฉะนั้นเข้าศูนย์ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เพราะว่าสภาพรถเนี่ยรู้เลยว่าไม่ได้จอดตากแดดแน่นอนสีสวยฉ่ำแบบนี้เลยค่ะ คันนี้ค่ะเป็น Revo ตัว Double Cab สองจุดสี่ ตัว Entry เกียร์ออโต้ปี ยี่สิบ สภาพดีสภาพสวยค่ะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้าค่ะ ตัดสินใจด่วนเอาให้ไวนะ คันนี้บอกเลยสวยกริบห้ามพลาดเลยนะ